จริงหรือเปล่าที่ผู้ชายทุกคนจะแอบไปกินข้างนอกในช่วงเวลาที่ภรรยาตัวเองท้อง
มาคนเดียวเหรอคะ
นัตตี้ผมมาแล้ว
อันนี้ใช่ลูกคนที่สองใช่ไหมคะ
การเป็นพ่อของลูกที่ภรรยาตั้งท้องคนที่สองแล้ว คำตอบผมคือ ใช่ครับหมอ เวลาตั้งครรภ์เก้าเดือน มันนานมาก ตั้งครรภ์ครั้งที่สอง ผมมีประสบการณ์แอบกินเล็กกินน้อย ในระหว่างที่เธอท้องมาโดยตลอด นัตตี้ ผู้จัดการพี่เรียกไปแก้งานที่ออฟฟิศอะด่วนเลย
เอ้าแล้วแล้วพี่ไม่กินข้าวให้เสร็จก่อนเล่า
แล้วมื้อเย็นไม่ต้องรอพี่นะกินก่อนได้เลย
พี่วีฟ้า ทำไมในรถไม่กลิ่นน้ำหอมด้วยอะปกติเนี่ยเราไม่ฉีดน้ำหอมกันในรถไม่ใช่หรอ
กลิ่นน้ำหอมเหรอ
ก็ใช่ไง นี่คืออะไรอะ ของใคร
เออ อ๋อ ของไอ้เบสมันอะ คือเมื่อวานพี่พาไอ้เบสไปหาสาวอะมันกลัวว่ากลิ่นตัวมันเหม็นมั้งมันก็เลยเอามาฉีดอะ
ใช่เหรอ
เออนี่ ไอ้เบสมันอิจฉาเรานะที่พี่มีลูกแล้วก็มีเมียแล้วอะ มันก็เลยนัดเดทผู้หญิงไปทั่วเลยอะ จริงๆ
จะโทษฉันอย่างเดียวก็ไม่ได้จริงๆไม่มีใครควบคุมความอยากของตัวเองได้ เพราะเขาว่ากันว่ามันเป็นแค่สีสันของชีวิต ถึงเขาจะตั้งท้องถึงสองครั้ง ฉันก็ไม่เคยหยุดที่จะหนีไปแอบกิน ถึงแม้จะโดนจับได้แต่เธอก็ใจกว้างและให้อภัยฉันทุกครั้ง
ครั้งก่อนไม่สัญญากับฉันว่าไง
นัตตี้ พี่ผิดไปแล้วอะ พี่ขอโทษนะ
พี่ทำแบบเนี้ยพี่ไม่คิดถึงหนูพี่ก็คิดถึงลูกในท้องบ้างดิ
นัตตี้นัตตี้พอได้แล้ว
พี่ขอโทษ พี่ผิดไปแล้วจริงๆอ่ะ พี่สัญญานะว่าครั้งหน้าเนี่ย พี่จะไม่ทำอีกแล้ว โอเคไหม
แต่พอเห็นน้ำตาของเขา ฉันเอง ก็รู้สึกผิดเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร ถ้าผ่านไปสักช่วงหนึ่ง
พี่ฟีฟ่านี่ พี่ซื้อเครื่องดูดควันใหม่เหรอคะ
อ๋อ ใช่จ้ะ คือเวลาหนูทำกับข้าวอ่ะหนูบอกพี่ว่าควันมันเยอะไม่ใช่เหรอ รู้ไหมเวลาควันเยอะๆเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพนะต่อไปเนี่ยเวลาหนูทำกับข้าวเนี่ย จะได้สบายใจไง ต่อไปพี่จะ
ทำเรื่องชดเชยที่ถูกที่ถูกเวลา จะทำให้เขาลืมแผลเก่าได้ แต่ว่า พอเวลาผ่านไปไม่กี่วัน ฉันก็ควบคุมตัวเองไม่ได้อีกแล้ว
พี่ฟีฟ่า จะไปไหนเนี่ย
พอดีผมคอแห้งครับ จะไปกินน้ำ นัตตี้นอนไปนะ นอนเถอะนัตตี้
พี่ฟีฟ่า
นัตตี้ พี่ว่า นัตตี้ฝันหรือเปล่า
เพราะคุณต้องรู้ว่าบาร์บีคิวมาม่าปิ้งย่างและไก่ทอดคุณไม่สามารถต้านทานมาได้ วันสองวันไม่ได้กินไม่มีปัญหาหรอก สิบเดือนไม่ได้กินเนี่ยใครจะไปทนไหวถ้าคุณไม่กินเนี่ยเขาก็ต้องมาแย่งคุณกินอยู่ดี หรือไม่เขาก็จะงอนคุณแล้วไม่ให้คุณกินเพราะเขากินไม่ได้ในช่วงตั้งครรภ์
เออโอเคโอเค เดี๋ยวพี่รีบเก็บละ
นี่แอบมากินเล็กกินน้อยแล้วใช่ไหม เนี่ยบอกว่ายังไง
เฮ้ยนัตตี้เฮ้ยอย่าโอ๊ยเจ็บ
กิน เล็กกิน กิน
นัตตี้
เล็กกินน้อยเก่งแล้วก็
มันหิวอ่ะไม่แอบกินไม่ได้จริงๆ